คลิปนี้นะครับสาวกเรโทรคาเฟ่นะครับมีกรี๊ดสลบกันไปข้างกันแน่นอนครับเพราะวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาชมกับรถแนวเรโทรคาเฟ่อีกหนึ่งรุ่นนะครับยอดฮิตจากค่ายยามาฮ่าที่มาพร้อมกับกำลังเครื่องยนต์ถึง 900 ซีซีครับซึ่งตัวนี้นะครับราคาปกติหน้าเว็บตั้งขายกันอยู่ 200,000 กว่าๆครับแต่วันนี้ครับพิเศษแน่นอนครับตามสไตล์ร้าน SaleBike Rama2อย่างที่รู้กันนะครับผมให้ผมขายแพงผมขายไม่เป็น
ร้าน SaleBike Rama2จำหน่ายรถบิ๊กไบค์มือ 2 สภาพสวยในราคาย่อมเยา มีบริการรับส่งรถถึงหน้าบ้านทุกที่ทั่วประเทศ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับทางร้านเราง่ายๆนะครับ เพียงแค่ inbox เข้ามาคุยกับทางเพจทางแชทร้านเรานะครับ ยินดีให้บริการยินดีรับสายและให้คำปรึกษาทุกท่านทุกสายครับผม
กราบสวัสดีและสวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับมิตรรักแฟนรถที่เคารพรักทุกท่านนะครับเข้าสู่channel ของร้าน SaleBike Rama2นะครับซึ่งวันนี้นะครับยังคงอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยครับกับการรีวิวรถต่างๆภายในร้านนะครับคลิปนี้ครับผมอย่างที่ผมบอกไว้เมื่อตอนเปิดคลิปเลยนะครับว่าวันนี้ครับผมจะขออนุญาตพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านมาชมกับรถแนวเรโทรคาเฟ่จากค่ายยามาฮ่าครับที่มาพร้อมกับกำลังเครื่องยนต์ถึง 3 สูบ 900 ซีซีนะครับเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้อยู่ตรงหน้าเราแล้วครับผมกับเจ้าคันนี้เลยครับ Yamaha XSR 900 สำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมมาพร้อมกับเครื่องยนต์จบๆครับระบบไฟติดครบรอบคันนะครับแต่งมาครบๆหล่อๆพร้อมขี่พร้อมใช้กันได้เลยและเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่ารถ 3 สูบ 900 ซีซีจากค่ายยามาฮ่านะครับความแรงความโดดไม่ต้องพูดถึงครับผมรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับของเจ้าคันนี้จะเป็นยังไงนะครับของแต่งต่างๆมีอะไรมาให้บ้างและที่สำคัญนะครับในส่วนของราคาจัดจำหน่ายครับเราเปิดกันพิเศษขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมพร้อมๆกันในคลิปเต็มครับผมแต่ก่อนอื่นเช่นเคยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว SaleBike Rama2ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเรากันนิดนึงนะครับและเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆครับจากพวกเราชาว SaleBike นะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับผมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูรีวิวตัวรถคันนี้เต็มๆพร้อมๆกันดีกว่าครับผม ก่อนที่ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับไปชมกับความเฟี้ยวฟ้าวของตัวรถคันนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านนะครับไปร้องว้าวกับราคาของตัวรถกันก่อนเลยดีกว่าครับ
ราคานะครับผมสำหรับเจ้าตัว Yamaha XSR 900 ของเราคันนี้นะครับ เปิดจำหน่ายราคาเบาๆครับเพียงแค่ 199,000 บาทครับ กรณีการจัดไฟแนนซ์นะครับ ตัวนี้ฟรีเงินดาวน์ครับ ในส่วนของตารางการผ่อนนะครับ ผมขออนุญาตเริ่มต้นที่ 48 เดือนครับ งวดละ 5,975 บาทครับ ในส่วนของ 60 เดือนนะครับ งวดละ 5,261 บาทครับ ค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์ตัวนี้โปรโมชั่นพิเศษฟรีค่าดำเนินการครับ ออกรถเบ็ดเสร็จพร้อมขี่ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเดียว
ก็ได้ว้าวกับราคาตัวรถและตารางการดาวน์ผ่อนไปแล้วนะครับ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย ยินดีรับสายยินดีให้คำปรึกษาก่อนออกรถทุกท่านทุกสายนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาว้าวกันต่อกับรีวิวตัวรถของเราคันนี้กันแบบเต็มๆเลยดีกว่าครับ ในส่วนอันดับแรกเช่นเคยครับ ผมขออนุญาตพาทุกท่านมาดูในส่วนของเลขไมล์ตัวรถนิดนึงครับขออนุญาตเปิดกุญแจนะครับ เลขไมล์ของเจ้าคันนี้นะครับวิ่งมา 36,000 กิโลครับผมบอกได้เลยว่าจริงๆนะครับถือว่าไม่เยอะมากนะครับเจ้าของเก่านะครับเป็นสายออกทริปแต่ไม่ต้องห่วงครับเจ้าของนะครับดูแลดี service ศูนย์ตลอด อยากให้ดูตัวรถโดยรวมกันนิดนึงครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสีสันตัวรถนะครับสีฝาเครื่องต่างๆนะครับตัวนี้สวยงามนะครับเจ้าของรักษาดีมากๆเพราะฉะนั้นได้ไปมั่นใจใช้กันยาวๆได้เลยนะครับผมนอกจากนี้ครับผมมาต่อกันในส่วนของตัวหน้าปัดเรือนไมล์กันนิดนึงครับ ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์ของเจ้าตัวนี้นะครับบอกหมดครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวความเร็วนะครับผมโหมดการขับขี่นะครับตัวนี้ก็มีมาให้ครบๆรวมถึงในส่วนของตัวไฟบอกเกียร์ตัวนี้มีมาครบเรียบร้อยแล้วนะครับพูดถึงในโหมดของการขับขี่เรามาดูกันบ้างครับเจ้า Yamaha XSR 900 ของเราคันนี้นะครับผมมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ถึง 3 โหมดครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวโหมด A นะครับผมโหมด B และโหมด Standard มาตรฐานเดิมโรงงานตัวนี้นะครับทำงานครบถ้วนสมบูรณ์ครับทางร้านเราเช็คให้เรียบร้อย ABS นะครับทำงานสมบูรณ์ปกติครับนอกจากนี้นะครับนอกจากโหมดการขับขี่และ ABS แล้วครับเจ้าคันนี้ยังเพิ่มเข้ามาในส่วนตัวระบบ Traction Control ครับที่ให้มานะครับถึง 2 ระดับนะครับและสามารถเปิดและปิด Traction Control ได้นะครับผู้ใช้ผู้ขี่ตัวนี้นะครับเลือกปรับตามความชอบความถนัดได้เลยครับผม
SaleBike Rama2
มาไล่ดูในส่วนตัวชุดของแต่งกันบ้างดีกว่าครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับของแต่งที่ให้มาถือว่าไม่เยอะไม่น้อย ให้มาพอหล่อกำลังดีนะครับเริ่มต้นในส่วนตัวด้านหน้าก่อนเลยครับอันดับแรกครับด้านหน้าครับเริ่มต้นที่ตัวชิวหน้าที่ให้มาก่อนเลย ตัวนี้เป็นชิวหน้าพร้อมขายึดตรงรุ่นนะครับหล่อๆครับทรงวินเทจให้เข้ากับตัวรถสไตล์เรโทรคาเฟ่แบบนี้นะครับนอกจากนี้ครับผมไฮไลท์ของเจ้าคันนี้ด้านหน้านะครับมาดูที่ตัวไฟหน้ากันนิดนึงครับผมในส่วนตัวไฟหน้าเจ้าคันนี้ให้มานะครับเป็นไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์แบบ shift ครับ ให้มาหล่อๆนะครับ ตัวนี้ติดครบนะครับ ชัดเจนนะครับ เสริมความดุดันให้ตัวรถได้ดีเลยทีเดียวที่สำคัญนะครับ ตัวนี้นะครับกลางคืนนะครับมองเห็นสว่างชัดเจนครับ ไล่มาจบๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวไฟสูงไฟต่ำติดครบถ้วนครับผม นอกจากนี้ไล่มาดูในส่วนตัวชุดกระจกปลายแฮนด์กันบ้างดีกว่าครับ ในส่วนกระจกปลายแฮนด์ของเจ้าคันนี้ครับผมให้มาเป็นกระจกปลายแฮนด์แต่งทรงกลมนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถพับนะครับผมเก็บได้นะครับ และกางออกได้เมื่อต้องการใช้งานนะครับ ก็ให้มาค่อนข้างดีครับ ที่สำคัญตัวนี้นะครับ แข็งแรงครับเวลาขี่เร็วๆนะครับ กระจกไม่มีพับกลับเข้ามาแน่นอนครับผมไล่มาดูในส่วนตัวชุดด้านหน้ากันอีกนิดนึงดีกว่าครับ ในส่วนตัวด้านหน้าครับ ตัวนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ safety นะครับสำหรับการ์ดหม้อน้ำครับให้มาเป็นการ์ดหม้อน้ำมีเนียมครับ สีดำขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้ของไลออนครับ ชุด full นะครับคุมหม้อน้ำหมด save หม้อน้ำได้ดีเลยทีเดียวครับผม
SaleBike Rama2
เดี๋ยวเรามาดูในส่วนตัวชุดยางหน้าและยางหลังของเจ้าคันนี้กันบ้างดีกว่าครับ ในส่วนตัวยางหน้าหลังของเจ้าคันนี้นะครับให้มานะครับผมเป็นยาง Pirelli นะครับผมของ MT60 นะครับหน้าหลังนะครับตามสไตล์ของตัวรถนะครับผม retro cafe แบบนี้หน้ายางนะครับเต็มๆไม่แข็งนะครับใช้ได้ยาวๆ ขี่มันๆหล่อๆกันได้เลยครับผมนอกจากในส่วนตัวยางหน้าหลังใหม่ๆแล้วนะครับในส่วนตัวชุดโซ่สเตอร์ก็ยังอีกเหลืออีกค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับว่าคันนี้ได้ไปใช้กันยาวๆครับผมมาดูในส่วนของไฮไลท์ตัวรถอีกหนึ่งอย่างกันบ้างดีกว่า ที่เรียกว่าให้มาไม่ธรรมดาหล่อสะดุดตาสุดๆกันเลยทีเดียว จะเป็นในส่วนตัวชุดท่อครับ เจ้าคันนี้นะครับมาพร้อมกับท่อแต่งทรง aero ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้เสียงลั่นๆเล้าๆขี่มันๆเล้าใจกันแน่นอนนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไป test ระบบไฟนะครับพร้อมดูวิธีการกดโหมดการขับขี่และระบบการเปิดปิดในส่วนของตัวระบบ traction control และที่สำคัญนะครับผมไปฟังเสียงท่อกันดีกว่าครับ ว่ามันจะรั่นเล้าใจเร้าๆมันๆขนาดไหนนะครับผม
ครับผมเดี๋ยวเรามาชมกับคลิปการสตาร์ทรถนะครับผมรวมถึงวิธีการกดโหมดการขับขี่และการเปิดปิด traction control ของตัวรถพร้อมๆกันนะครับอันดับแรกครับผมเดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถวนดูรอบคันกันก่อนเลยดีกว่าครับ ขออนุญาตเปิดกุญแจนะครับ ขอนับบัตรเดินมาร้านจบโอเคขออนุญาตกดสตาร์ทครับ ตัวนี้จบๆนะครับสตาร์ททีเดียวติดระบบไฟตัวรถใช้ได้ครบนะครับไฟสูงไฟต่ำไฟผ่าหมากนะครับในส่วนของตัวโหมดการขับขี่นะครับผมให้มาที่ตัวประกับด้านขวาตัวนี้นะครับจะมีสัญลักษณ์รูปตัวโหมดอย่างนี้ให้กดเข้าไปได้เลย เมื่อเรากดนะครับนับจอตัวนี้ก็จะปรับไปตามที่เรากดแล้วเลือกปรับนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโหมด A B แล้วก็ Standard ครับส่วน Traction Control นะครับตัวนี้มี 2 ระดับให้เลือกครับผมวิธีการปรับก็ในส่วนของตัวประกับด้านซ้ายครับผมจะมีปุ่มสัญลักษณ์รูปตัว Traction Control แบบนี้นะครับผม ให้กดเข้าไปดันได้เลยครับ ตัวนี้นะครับก็สามารถปรับได้ 2 ระดับ แล้วก็สามารถกดปิดได้ครับ นี่ครับเมื่อปิดแล้วนะครับ สัญลักษณ์รูป TCS ตัวนี้จะขึ้นโชว์ขึ้นมา ตัวนี้จะขึ้นคำว่า off นะครับ นี่คือการเปิดปิด traction control เรียบร้อย ไปวนดูรอบคันกันดีกว่าครับ
ตัวรถนะครับสีสันสวยงามครับด้านหน้านะครับไฟติดครบๆนะครับหล่อๆดูโดกลางคืนตัวนี้มองเห็นสว่างชัดๆนะครับ ตัวซีลโช้คหน้าสวยครับผมไม่รั่วไม่ซึมจานดิสสวยอีกเช่นกันนะครับ รอบเดินเบานิ่งๆนะครับเงียบๆไม่มีสวิงตัวคลัตช์นะครับไม่ดังไม่หอนเครื่องไม่กาวครับตัวท่อคันนี้บอกเลยว่าลั่นมากๆมาฟังเสียงท่อกันบ้างครับ ลั่นๆสไตล์สามสูบเป็นไงมาฟังครับ เล้าๆมันๆครับผม ไปวนดูรอบคันกันต่อครับตัวเบาะนะครับตัวนี้เป็นเบาะมาตรฐานเดินโรงงานให้มาสวยๆนะครับหล่อๆเข้ากับสีของตัวรถมากๆครับ ด้านหลังระบบไฟครบครับ จานดิสด้านหลังสวยอีกเช่นกันนะครับผม โช้คหลังนะครับไม่แตกไม่รั่วไม่ซึมครับ ครบชุด พร้อมหล่อนะครับพร้อมใช้เลยครับตัวนี้นะครับสวิตให้เรียบร้อยแล้วน้ำมันเครื่องใหม่นะครับของเหลวใหม่รอบคันใช้กันยาวๆได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตดับในส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับ
จบลงไปนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวกับเจ้าตัว Yamaha Xsr 900 ของเราคันนี้นะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมครับของแต่งต่างๆนะครับรวมถึงตารางการดาวน์ผ่อนเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านสามารถกดดูเพิ่มเติมนะครับที่ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านติดตามกันไว้ด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะพาทุกท่านมาชมกับรถรุ่นอะไรนะครับและยังมีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆอะไรจากทางร้าน SaleBike Rama2ของเรามานำเสนอกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ